สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาเจอผมแล้วครับในช่องบาโจเก้าหนึ่งเก้าสาม DIY Pvcgas ครับจากคลิปที่แล้วที่ผมอัปเกรดตัวสปริงวาล์วออโต้ที่เป็นหกหุนครับคลิปนี้เหมือนกันครับอัปเกรดได้ใหม่อีกเหมือนเดิมครับสำหรับสปริงวาล์วออโต้ที่เป็นหนึ่งนิ้วนะครับที่วาล์วออโต้หรือว่าวาล์วกันย้อนก็แล้วแต่ครับเราจะใช้ได้เหมือนกันถ้าเราเอาไปใช้กับตัวที่เป็นเกลียวนอกเกลียวใน ที่มาใช้เป็นวาล์วออโต้สำหรับยัดในท่อเพลิงหนึ่งนิ้วครึ่งหรือว่าสองนิ้ว หรือว่าหนึ่งดิ่งหนึ่งนิ้วก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ท่านจะชอบจะใช้นะครับนี่จะเป็นสปริงอัปเกรดขึ้นมาใหม่ครับสปริงตัวที่ใช้กับวาล์วออโต้หนึ่งนิ้วมีวัสดุอุปกรณ์อะไรชิ้นส่วนยังไงวิธีทำขั้นตอนทำทำยังไงวันนี้มาดูครับผมจะทำให้ดูเหมือนเดิมเหมือนที่ทำหกหุนนะครับเพราะ เอฟ ซี ยังถามเกี่ยวกับสปริงออโต้อยู่นะครับวันนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับและทีนี้นะครับผมจะแจ้งซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ งาน test ต่างๆครับไปดูใน Facebook นะครับเดี๋ยวผมแจ้งท้ายคลิปอีกหนึ่งครั้งครับไปดูครับว่าวิธีขั้นตอนนะครับอุปกรณ์ชิ้นส่วนที่เราจะทำวาล์วออโต้หนึ่งนิ้วนะครับเราจะใช้อะไรมาทำและวิธีขั้นตอนในการทำทำยังไงบ้าง ไปดูครับ
โอเคครับพี่น้องครับหยุดไปหลายวันครับต้องขออภัยด้วยครับงานเยอะจริงๆครับ มาดูครับว่าลวดขนาด หนึ่งจุดหก นะครับแล้วก็ขนาดอ่า หนึ่งจุดแปด กับ หนึ่งจุดเก้า นะครับมันจะมีสองแบบครับอันนี้คือ หนึ่งจุดหก นะครับเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกก็ไม่รู้ว่า หนึ่งจุดหก มันขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะให้ดูครับแต่ตัวนี้นะครับ มันจะใหญ่นะครับมันจะใหญ่มันประมาณอ่าอ่า ประมาณศูนย์ สองจุดศูนย์นะครับอ่ะสอง น่าจะ สองจุดศูนย์ นะครับถ้าจะไม่ผิดนะครับผมมาลองพันดูแล้วครับมันพันยากครับ มันจะใหญ่เกินไปนะครับแล้วก็แข็งมากนะครับมันไม่เหมาะสมนะครับสำหรับลวดที่ใหญ่นะครับ อ่ามาดูนะครับอ่ะ หนึ่งจุดหก นะครับอ่ะมันขนาดเท่าไหร่นะครับอ่ะ หนึ่งจุดหก มันขนาดเท่าไหร่เพื่อนๆสมาชิก ให้ไปดูสายไฟนะครับสายไฟแข็งนะครับไหนในนี้จะเห็นหรือเปล่า ขนาดอยู่ตรงนี้ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะซูมให้เข้าใกล้ๆนะครับเห็นหรือเปล่าไม่รู้ เห็นนะครับ อ่าเห็นไหมครับอ่ะ หนึ่งจุดห้า เห็นไหมครับอ่ะสายสอง คูณ หนึ่งจุดห้า คือสองคือสองเส้นนะครับอ่ะข้างใน หนึ่งจุดห้า คือขนาดครับอ่ะขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับเห็นไหมขนาดนี้ชัดเจนเลยครับอ่ะ หนึ่งจุดห้า นะครับแต่เส้นลวดตัวนี้ครับอ่ะเส้นลวดตัวนี้ อ่ามัน หนึ่งจุดหก นะครับอ่ะ นี่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ก็นี่ผมจะบอกให้ดูครับอ่ะ นี่ครับมาอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือ หนึ่งจุดห้า สายไฟครับมาเทียบกับลวด หนึ่งจุดหก นะครับเทียบไปดูครับ นี่คือ สายไฟ หนึ่งจุดห้า นะครับลวด หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก มันจะใหญ่กว่า หนึ่งจุดห้า นิดนึง ประมาณนี้นะครับมาวิธีกันไหมครับ เข้าใจนะครับว่าขนาดเท่าไหร่นะครับนี่คือลวด หนึ่งจุดห้า อ่า หนึ่งจุดหก ครับแต่ว่าผมเอาสายไฟ หนึ่งจุดห้า มาเทียบไปดูครับประมาณนี้ครับ หนึ่งจุดหก มันจะโตกว่า หนึ่งจุดห้า นิดนึง เข้าใจนะครับวิธีการพัน เหมือนเดิมครับ เราใช้สี่หุนนะครับ เราจะใช้วาล์วออโต้แกนสี่หุนเราก็ต้องเอาสี่หุนมาทำครับ ตัดนะครับก็ต่อตรงมาสวมไว้ตรงนี้ครับเพื่อจะทำปลอกครับแล้วก็ เจาะรูหนึ่งรูเพื่อจะเอาสาย สายสปริงใส่เข้าไปแล้วก็พันนะครับพันเหมือนกันนะครับ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับพันเหมือนกันครับผมก็ที่ขีดไว้ผมขีดมันเลือนหมดแล้วครับ ให้ได้ห้าเซนครับแต่ยาวไปสิบห้าเซนนะครับ จะพันเหมือนกันครับผมจะพันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แหย่เข้าไปในรูครับ เห็นไหมครับมันมีรูครับแหย่เข้าไป นิดนึงประมาณ ห้าสิบมิลประมาณอ่าครึ่งเซนนะครับอ่า ห้ามิลนะครับอ่า แล้วก็ทีนี้ก็พันนะครับอ่าพันเป็นฐานมัน สามรอบทำไมถึงพันสามรอบเป็นฐานมันนะครับหัวท้าย เพื่อต้องการมันให้สปริงมันรับแรงมันจะไม่ปลิ้นเวลามันรับแรงกดนะครับพี่ครับเราต้องทำเป็นฐานให้มันแข็งแรงเพื่อจะสปริงสปริงมันจะไม่อ้างออกอ้างออกอ้าออกนะครับนะ แล้วก็พันสามรอบแล้วก็พัน ชิดติดกันออกไปห่างประมาณสองเซนหรือหนึ่งเซน หรือเซนครึ่งก็แล้วแต่นะครับแต่ความถนัดนะครับ สักครู่นะครับ มันจะติดเส้นนู้นอยู่นะครับ นี่ครับพันขึ้นไปนะครับ ประมาณเซนครึ่งหรือสองเซนก็แล้วแต่ครับหรือหนึ่งเซนก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับ พันขึ้นไปให้มันได้อยู่ที่ระยะสิบห้าเซนนะครับระยะสิบห้าเซนแล้วทีนี้ก็พันชิดติดกันนะครับ พันชิดติดกันสามรอบ เพื่อเป็นฐานรับแรงของมันไม่ให้สปริงมันปลิ้นนะครับ ประมาณนี้ มือจับไว้นะครับ คีมปากนกแก้วตัดเลยครับ อืมตัดเสร็จปุ๊บนะครับจับไว้อย่าให้มันเลื่อนนะครับ แล้วก็รูดลงมาครับ รูดแล้วก็บิดนิดนึงสักพักหนึ่งแล้วก็ปล่อยนะครับก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ นะครับ ไขควง ตัวเล็กครับเขี่ยออกจากรูนะครับ อ่าเห็นไหมครับจากรูแล้วก็รูดออกมา แล้วก็ทีนี้ก็เอา คีมมาตัดแต่งนะครับ โอเคนะครับหัวท้ายนะครับ อืมโอเค นี่คือนะครับ ขอไปครับอ่ะมันก็กล้องมันจะย้อนสักหน่อยมันก็ไม่ก็จับโฟกัสครับนี่ครับเห็นไหมครับ สปริงออโต้หรือว่าวาล์วกันย้อนนะครับ ที่ใช้กับ แกนของมันคือ สี่หุนที่เราจะมาใช้กับตัววาล์วออโต้หรือวาล์วกันย้อนที่เป็น เกลียวนอกเกลียวในหนึ่งนิ้วนะครับตามนี้นะครับก็คงจะเข้าใจแล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับผมอธิบายเข้าใจแล้วว่าขนาดเท่าไหร่ลวดครับวิธีการพันพันยังไงก็ตามนี้นะครับ
โอเคตามนั้นเลยนะครับตามขั้นตอนวิธีการทำพันสปริงพันยังไงสปริงขนาดเท่าไหร่นะครับใช้ลวดขนาดเท่าไหร่ซื้อที่ไหนนะครับผมก็ลงในรายละเอียดในคลิปให้ดูแล้วครับสำหรับ วิธีขั้นตอนและอุปกรณ์ ที่มาใช้ทำกับสปริงวาล์วออโต้ที่เป็นหนึ่งนิ้วนะครับต้องทำยังไงบ้างก็ตามนั้นเลยนะครับพี่ครับ อัตราส่วนขั้นตอนความยงความยาวนะครับพันระยะเท่าไหร่ก็ตามนั้นนะครับแล้วแจ้งย้ำอีกครั้งหนึ่งครับที่ผมเกริ่นไปตามหัวคลิปนะครับว่านะครับงาน DIY Pvcgas ของผมนะครับผมเน้นย้ำหลายๆครั้งเลยว่าผมไม่ส่งเสริมใช้ความรุนแรงแล้วก็ทำผิดกฎหมายครับไม่ส่งเสริมให้ไปทำร้ายกันครับเอาไว้เฝ้าสวนเฝ้าไร่เฝ้านาบ่อปลาบ่อกุ้งนะครับไล่นกไล่กาบ่อปลาไล่นกไล่กาไล่หมูไล่หมาไล่แมวที่มาทำร้ายปศุสัตว์และการเพาะปลูกของเราเท่านั้นนะครับพี่ครับ เอาไว้ เฝ้าสวนเฝ้าไร่เฝ้านานะครับไม่ให้ไปทำร้ายกันนะครับผมไม่ส่งเสริมนะครับพี่ครับแล้วทีนี้นะครับ <coughs> ในงาน DIY Pvcgas ของผมครับ ตัวรุ่นใหม่ๆขึ้นมาครับผมจะลงในช่อง YouTube เหมือนเดิมครับแต่ลงแต่ผมจะไม่ test นะครับผมจะให้ดูว่ามิติอัตราส่วนความกว้างความยาวของมันเท่าไหร่มันมีอะไรบ้างครับแต่วิธีการ test ผมจะไม่ test ครับเพราะว่าผมจะไป test ในกลุ่มเฟซของผมนะครับเพื่อนๆสมาชิกก็ดูตามนี้เลยครับเฟซจะขึ้นไว้นะครับเฟซชื่อกับเหมือนกับตัว YouTube นี่แหละครับช่อง YouTube ก็กับช่องช่องเฟซเหมือนกันเลยครับท่านก็เข้าไปดูเลยครับก็ตอบคำถามสามข้อแล้วก็เดี๋ยวผมจะอนุมัติเข้าในกลุ่มเองครับแล้วไปดูครับวิธีการ test test ยังไงนะครับส่วนในช่อง YouTube ครับผมจะทำเกี่ยวกับ ความรู้เกี่ยวกับปัญหาของเพื่อนเพื่อนสมาชิกและก็ชิ้นส่วนนะครับผมจะมาลงให้ในช่อง YouTube นะครับส่วนวิธีการ test รุ่นต่างๆก็ไปดูในกลุ่มเฟซนะครับก็เน้นย้ำหลายครั้งครับท่านใดครับมีปัญหาเกี่ยวกับ อาร์ ดี ไอ วาย pvcgas ครับมีปัญหาอยากจะสอบถามซักถามปัญหาของท่านครับอ่าก็ตามนี้เลยครับ เฟซบุ๊กบาโจพิสิทธิ์นะครับผมยินดีตอบคำถามให้กับผู้สมาชิกครับถ้าตอบช้าก็ต้องขออภัยครับถ้ามีเวลาว่างครับผมจะมาตอบให้ทุกท่านทุกคนครับไม่มีคนไหนท่านไหนที่ผมไม่ตอบนะครับผมจะตอบกลับหมดนะครับแต่จะช้าสักหน่อยถ้าช่วงที่ผมไม่ได้ตอบกลับคือผมเวลาผมทำงานอยู่นะครับช่วงว่างผมจะมาตอบให้นะครับก็คงจะเข้าใจนะครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันครับสำหรับสปริงวาล์วออโต้ ตามทุกขั้นตอนนะครับเน้นย้ำให้กับผู้สมาชิกอัปเกรดอีกใหม่อีกหนึ่งครั้งสำหรับสปริงวาล์วออโต้ครับเจอกันคลิปหน้าครับมีสาระเหมือนเดิมครับผมสวัสดีครับ